สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับเพลินตาพาแซ่บอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เพลินตาได้แนวแซ่บมาอีกแล้ว ได้หยังวะติค่ะ มื้อนี้ได้ ส้มตำปูอัดค่ะพี่น้อง มื้อนี้ส้มตำปูอัดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็มีแหนมนำค่ะ พร้อมผักสลัดออร์แกนิกแซ่บๆค่ะพี่น้อง แล้วก็ มีมะระคือเก่าขาดบ่ได้เฮา <laughs> ขาดบ่ได้ก็คือมะระคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีแคบหมูจ้า แคบหมูมึงนะ เป็นตาแซ่บค่ะ อันนี้ บอกเลยเด้อค่ะว่าแซ่บค่ะ แคบหมูของเพิ่นแซ่บค่ะ แค่กระเทียมเจียวก็แซ่บแล้วค่ะ แซ่บค่ะ อืมครับ ครับครับ งามค่ะ ผัก ผักออร์แกนิกค่ะกินดิบได้ อืม ปูอัดค่ะ ค่ะค่ะ อืม มีจานผักนำค่ะทางนี้ผักบุ้ง ผักหลายค่ะพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าถาดน้อยโพด อืม แซ่บค่ะ อืม แคบหมู <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> แต่กระเทียมเจียวก็แซ่บแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แคบหมูน้องเขาเจ้าแซ่บคัก อืม ผัก มะระกรอบกรอบพี่น้อง อืม ครับอ่ะ ครับ ส้มตำปูอัด ว่ามันมันสิเข้ากันบ่ได้ มันก็ไปนำกันได้เด้ค่ะ ใส่ปลาร้านัวๆซะบัดนี้ อืม ครับ ไปนำกันได้อีหลี ผักสลัด อันนี้รสเนื้อ เป็นเจียวกระเทียมด้วยค่ะเจียวกระเทียมแคบหมู อืม น้ำค่ะ ครับ ครับพี่น้อง อืม มื้อนี้ตำ อืม บ่เผ็ดคือมื้ออั่นตำกุ้งสดเด้อค่ะ โอ้ย มื้อตำกุ้งสด กะบ่ถูกค่ะ ใส่บักพริกแห้ง ว่ามันสิบ่เผ็ด เผ็ดคักค่ะพี่น้อง กินนี่โอ้ย กินได้สามสี่คำหูพาเลยค่ะ เผ็ดคักเผ็ดแน่ค่ะเจ้าของคัก เมนูตำมื้อนั้น แต่ว่ามื้อนี้ฮู้แล้วค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่กล้าใส่หลาย เจ้าของก็กินเผ็ดบ่ค่อยบ่บ่บ่ค่อยเก่งคักปานใดอะนะค่ะ ก็กินได้อยู่แต่ว่าหั้นเกินสิบเม็ดไปนี่ก็คือเอาแล้วบ่ไหวแล้วค่ะ เผ็ดแรง มะระค่ะ พ่อแม่พี่น้องอั่นแฟนคลับที่เบิ่งอั่นช่องเพลินตาพาแซ่บผ่านยูไอ้ผ่านผ่าน Facebook อะค่ะ หรือว่าผ่านเพจเพลินตาพาแซ่บ อันนี้อันอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องอั่นติดตามเพลินตาพาแซ่บอั่นผ่านช่อง YouTube นำเด้อค่ะ เพราะว่าช่องหลักของเราจะเป็นช่องผ่าน YouTube แต่ว่าอันที่เป็นอัน Facebook หรือว่าเพจอะค่ะ ก็จะเป็นเพจเพจก็เป็นเพจหลักคือกัน แต่ว่าก็สามารถติดตามได้ค่ะ แต่ว่า Facebook นี่ก็คือมันจะเป็นการแชร์มาจากอัน YouTube แต่ว่าก็บ่แม่นของผู้อื่นดอกของอันช่องเพลินตาพาแซ่บคือเก่า แต่ว่าเพลินตาก็อยากให้แบบว่าอั่นพี่น้องไปติดไปติดตาม ไปกด Subscribe ให้ให้เพลินตานำแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าอั่นมันจั่งสิได้เพิ่ม sub เพิ่มหยังอั่นให้อั่นเพลินตานำเนาะ เพราะว่าช่องเราจั่งก็สิใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็อยากอั่นให้พ่อแม่พี่น้องติดตามทางอั่นช่อง YouTube นำ อันเราก็ไป search อันในอั่นช่อง YouTube เลยค่ะว่าอั่นเพลินตาพาแซ่บขึ้นค่ะ เพลินตาพาแซ่บก็สิขึ้นเลยตัวการ์ตูนคือจั่งเพลินตาเลยนี่ตัวการ์ตูนผมแบบนี้ใส่แว่นตาแบบนี้เลยค่ะ พี่น้องแล้วกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนำค่ะ เวลาอั่นช่องเพลินตาเฮ็ดคลิปใหม่ๆพี่น้องก็จั่งสิได้อั่นรู้ก่อนก็สิได้เบิ่งคลิปกันไปเรื่อยๆยาวๆแล้วช่องเราก็สิได้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ อันแม่เพลินตาก็ฝากนำแหน่เด้อค่ะ ฝากช่องฝากหยังนำแหน่เพราะว่าอั่นเราเบิ่งผ่าน YouTube โดยตรงเลยมันก็สิชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าอั่นอัน เอฟ ซี บางบางบางคนเพิ่นเพิ่นเบิ่งอย่างเดียวแหมค่ะ เพิ่นเพิ่นที่จะบ่สามารถอั่นไปติดตาม กดติดตามได้ อั่นผ่านช่อง YouTube เพราะว่าอั่นผู้เพิ่งผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็เบิ่งตลอดอะค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี ประจำเพิ่นก็เบิ่งอยู่แล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไปติดตามอั่นผ่านช่อง YouTube อันก็คือบ่ยากเราเบิ่ง YouTube อยู่แล้วค่ะเราก็เข้าไปในช่อง YouTube เลยไปอั่นพิมพ์คำว่าอั่นเพลินตาแล้วก็วรรคพาแซ่บอันนี้ก็เป็นชื่อช่องของเราก็ไปกดค้นหาค่ะ มันก็เด้งขึ้นมาเลย แล้วก็กดไปรูปการ์ตูนนั่นรูปเพลินตานี่ล่ะค่ะ แล้วก็อั่น เข้าไปในช่องแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนั้นก็สิได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังมันสิมีคลิปหลายคลิปค่ะเราสามารถไล่เบิ่งได้เลยว่าในในช่องเพลินตาพาแซ่บมีคลิปหยังแหน่มีแต่คลิปเป็นตาแซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้องมีแต่คลิปเป็นตาเบิ่งค่ะ อันเนี้ยเพลินตาก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนำแหน่เด้อค่ะเนาะอืมอันตำบักหุ่งก็สิคายเครื่อง <laughs> อันกินต่อกันค่ะ อืม อืมแซ่บค่ะ ผัก อืม ค่ะ อืม กินนำข้าวก็แซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้องแคบหมูของน้องเขาเจ้าเนี่ย ครับ เครื่องมันน่ะ เครื่องปรุงเครื่องยำของน้องแซ่บมากค่ะ อืม กินเล่นเบิดเป็นห่อเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอย่าว่าเด้อนี่แซ่บ คันผู้ใดสนใจอย่าเพิ่งใจร้อนเด้อค่ะแม่ค้าเพิ่นทันละพร้อมขาย <laughs> ให้แม่ค้าเพิ่นพร้อมขายก่อนค่ะเดี๋ยวสิมารีวิวเต็มรูปแบบให้ แต่ว่าแม่เพลินตาบอกเลยว่าแซ่บแซ่บแฮง แซ่บแฮงค่ะ มาแล้วค่ะ แซ่บค่ะ ไม่แซ่บ ฮะ เอฟซีหลายหลายคนค่ะ เพิ่นถาม ให้ถามว่ามะระ เพลินตาบ่ขมบ่ ถามว่าขมบ่ หันผู้เพิ่นบ่กินขมเนาะพี่น้อง เพิ่นกินปุ๊บเพิ่นก็ขมแท้ๆล่ะขมคอเลยล่ะค่ะ แต่ว่าแม่เพลินตา มักกินมะระแต่เก่าค่ะ มักกินมะระแห้ง มักกินมะระกับกุ้งแช่น้ำปลานี่ แต่ว่าเมนูกุ้งแช่น้ำปลาเดี๋ยวสิมาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกรอบนึงอยู่ค่ะ อันนี้กินกับกุ้งแช่น้ำปลามันแซ่บมันเข้ากันมันบ่ค่อยขม ก็เลยคอยกินมาเรื่อยมาเรื่อยมาก็กินกินกินจนกินจั่งซี้เลยค่ะ กินเป็นผักเลย กินเป็นผักแทนอย่างอื่นได้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง กินเป็นผักได้เลยตัวนี้ กินเป็นผักแกล้มนำมันเมนูที่แบบยำหรือตำหรืออิหยังแซ่บๆพ่อแม่พี่น้องคันผู้ใดถ้าเราเคยกินนั่นแม่เพลินตาสิบอกเลย หันอยากลองกินเบิ่งค่อยๆกินเด้อค่ะ เมนูที่เป็นยำเป็นตำอิหยังที่แบบรสแซ่บรสจัดรสซีดซาดอิหยังจั่งซี้แหมค่ะ กินมันแกล้มลงไปเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง กินดีมันมีประโยชน์ต่อร่างกายมันเป็นยาเด้อค่ะ หวานเป็นลมขมเป็นยานะคะ อันนี้พ่อแม่พี่น้องพากันกินลองเบิ่งกินไปเรื่อยๆแล้วสิพอเรากินได้แล้วเอ้ามันก็แซ่บมันก็กินได้นี่เนี่ยค่ะพ่อแม่พี่น้องพากันลองกินลองเบิ่งแซ่บค่ะแซ่บบอกเลยว่าแซ่บคันกินได้นี่แซ่บเลยค่ะ ติดใจเลยอืมอืมแซ่บค่ะอืมผัก ผักสลัดก็สดสดแซ่บแซ่บพากันเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ปูอัดเราบ่จำเป็นต้องอั่นกินแต่กับอั่นซอสแล้วก็จิ้มวาซาบิอย่างเดียวครับเฮ็ดจั่งซี้ก็แซ่บคือกันอืมอืมทางเพิ่นมาเป็นต้นแล้วค่ะพี่น้องเป็นต้นเลยอืมแบบอืม มี มีแฟนคลับผู้หนึ่งเพิ่นน่ารักน่ารักค่ะ เพิ่นว่า กินมะระเป็นถั่วฝักยาวเลยนะว่าซั่น <laughs> จำชื่อเพิ่นบ่ได้ค่ะ น่ารัก คำหมูค่ะ อืม ยำแตกดีค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ อืม อืมฮะ นะ อืม นี่ค่ะ แซ่บเด้อ อืม กันสั่งไปกินเบิ่งค่ะแซ่บเด้อบ่ผิดหวังเด้อ แต่ว่าตอนนี้แม่ค้าเจ้าท่าละพร้อมขายค่ะ เดี๋ยวเพิ่นพร้อมยามใดสิเอามารีวิวให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ค่ะค่ะ ผักเบิดเครื่องสวนแล้วมื้อนี้ นั่นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันฝากอัน ไปกด ติดตามผ่านช่อง YouTube นำแน่เด้อค่ะ ทั้งอัน เอฟ ซี เก่า F เอฟ ซี ใหม่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้เพื่อตาก็ขอขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe จะถึงห้าร้อยซับแล้วค่ะ อันก็รอคอยอันพันซับเนาะสิได้ฉลองกัน <laughs> ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเพลินตาพาแซ่บนำแน่เด้อค่ะ พี่น้องอย่าลืมเด้อจ้า พี่น้องอันอันชาวอัน Facebook ทั้งหลาย อันเป็นช่อง YouTube แล้วก็กดติดตามช่องเพลินตาพาแซ่บให้เพลินตานำแน่เด้อค่ะ มื้อนี้เพลินตาก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ